อย่างทุกมื้อนี้บ่ละสั่งเดี๋ยวนี้เด็กน้อยกินอย่างไก่ KFC มาละ
ครับ
อย่างแท้ไก่แบบบ้านนอกเขาเนี่ยคือมันไก่ CP กับไก่บ้านเลี้ยงเองอย่างนี้แหละ <laughs> อย่างประมาณให้คนคิดต่ออีกนิดนึง
การเปรียบเทียบชนบทกับในเมืองซิตี้
อย่างนี้ แมน อย่างอันนี้ตอนนั้นผมไปเปิดร้านอยู่พัทยา ผมประทับใจไอ้อย่างก็เกาะแหลมบริหารนะสะท้อนในเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์นิดนึงมันถ้ามันพงอสะท้อนมันที่เป็นภาพกลับกันบนพัทยาซิตี้นะเห็นปะ
ครับ
นี่แหละ
อื
ส่วนอันนี้เป็นงานไอเดียผมอีกทีนึง
ม อืมไอ้เป็นคนบ้านทินบ่ครับนี่นะเออฟังเสียงกระเทยบ้านทินหัวหน้าสินะ
เป็นหนังนักโทษไอเดีย แมนบันเทียนครับบันเทียนหัวหน้าแหละ อันนั้นงาน masterpiece ผมนะ
<laughs> เออส่วนใหญ่ เป็นผู้มักซอปเปอร์นะครับเนาะ
ครับแมนงานสไตล์ผมเป็นแบบนั้น
โอ้งานศิลปะเป็นออกเป็นมอเตอร์ไซค์ซอปเปอร์
ครับผม ส่วนอันนี้เป็นงาน
อืม
masterpiece ผมก็คือได้ร่วมศิลปกรรมแห่งชาติปี
อื
2009 งานที่นี้ผมพยายามจะบอกว่า
ม
สังคมเมืองมันเจริญแต่ความเจริญเต็มไปด้วยอบายมุขผมแทนค่าอบายมุขด้วยสติกเกอร์ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นอบายมุขนะครับอย่างเช่นเนี่ยอันนี้ก็คือจอห์นนี่วอลเกอร์อันนี้ก็คืออาบอบนวดก็ได้อันนี้วงล็อกโรลลิ่งสโตนอย่างพวกนี้ยาสู้กับมาโบโลอะไรนะ
อืม
บางคนถามว่าเป็นอย่างคือเป็นอาร์เซนอลเพราะว่าหนึ่งซื้อผลงานผมคือไก่ปืนเที่ยง ผมไปค้นในพจนานุกรมว่าไปไก่ปืนเที่ยงใหม่สมัยแต่ก่อนเนี่ย
อืม
มันยังบ่มีนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงวัน
ครับ
ทหารเรือเลยยิงปืนใหญ่บอกเวลาเที่ยงวันผมเลยเอามาตั้งเป็นชื่อเป็นผลงานผม
โอ
แล้วมันจะคิดได้สอ้งแง่ก็คือว่าสังคมเมืองอ่ะอาจจะโดนการพนันบอลครอบหัวก็ได้อย่างนี้นะครับผม
อื มครับ
และไอ้ตรงนี้ก็คือ มุมมองผมเนี่ยเบิ่งว่าทุกวันนี้สังคมไทยอ่ะโดนวัฒนธรรมยุโรปแบบกลืนกินประเทศไทยนะเห็นไหมครับธงชาติอังกฤษอเมริกาสินะ
อื ม อาปากกินธงชาติไทยเลย
แมนครับผม
ครับ
เห็นว่าอบายมุขจะมาไพ่ไฮโลเต้ไปเบิดเงินอย่างพวกนี้เห็นไหม
อืมครับ
บ่อหนังนี่ก็เป็นหลุยส์วิตตอง
อืม
<laughs> แต่ก่อนนะเนาะ ผม เคยปลูกฝ้ายเคยเก็บฝ้ายเดี๋ยวนี้ฝ้ายบ่มีแล้วผมเอานำเสนอพร้อมเห็นปะ
อืมครับ
ผ้าขาวม้าลายนี้พอผมเคยใช้ ผมก็เอามาเล่นในงานผมรู้สึกสิ่งใดผมเอามาใช้ในงานผมเบิร์ด
อืม
ยางผ้าขาวม้ากับผ้าเช็ดหน้าของตะวันตกเนี่ยมันถ้ามันขัดแย้งกันได้ตอบโต้กันได้
อืม อืมอันนี้ตะเวนตกอันนี้ของบ้านเฮา
แมนครับผม
ครับผม อืม
งานผมเป็นการตั้งคำถามให้คนเบิ้ง ว่าผมว่าได้ว่าสังคมเมืองอ่ะ ดีหรือไม่ดีให้คนคิดเองโดยผมนำเสนอในเชิงสัญลักษณ์อีกทีนึง
อืม ครับ
ครับผมงานผมที่เป็นลักษณะนี้
อื
โอเคครับผม
ม โอ้สุดยอดผู้เพิ่นมีหัวทางศิลปะพี่น้อง
ครับผมก็จบเพาะช่างจบจิตรกรรมเพาะช่างจบไทยวิจิตรศิลป์แล้วก็เพาะช่าง
อืม งานนี้คือเป็นนำเสนออยู่ใดก็ไอ้อันนี้นะ
เคยได้ร่วมศิลปกรรมแห่งชาติปี 2009 ครับ
อ๋อ
กรรมการคัดอาจารย์ถวันดัชนีอาจารย์กมลทัศนชาญศิลปินแห่งชาตินะครับคัดบแวนผู้ใดส่งไปเขาที่นั่นที่เพิ่นคัดงานพร้อม
ต้องคัดก่อนบ่ครับผม
แม่งานต้องดี
อืม
งานต้องเบิ่งก็มันได้แง่คิดบ่แม่นงามซื่อๆนี่นะ
อื
อย่างคือที่ผมว่าผมพยายามเปรียบเทียบว่าสังคมเมืองมันเป็นแบบนี้
ม
สังคมชนบทมันล้าสมัยแต่มันมีความพอเพียงคุณมักแบบใดอย่างที่น่า
อืมแต่รูปแต่ละรูปเบิ่งแล้วมันต้องให้คิดต่อเนาะครับเนาะ
แม่นครับงานศิลปะดีเป็นแบบนั้นให้แง่คิดกับคนดูได้
เออแล้วแต่ผู้ใดสิคิดออกแง่ได้เนาะ
แมนครับผม
อืมเป็นอิสระ
อย่างอย่างเช่นผ้าสามสีนะเป็นความเชื่อของคนไทยใช่ปะ เรื่องแม่ย่านางมาผู้ใส่ของมาลายรถอย่างเนี้ย
โอ้ครับครับ
แล้วความเจริญผมแทนค่าความเจริญเนี่ยด้วยไอ้ดอกดาวเรืองเนี่ยมั้ง
อื
นะครับ
มครับ
บางอย่างการนำสัญลักษณ์ซื้อดอกมงดอกไม้อย่างที่มันเป็นมงคลเขาก็เอามาตีความในงานเราได้คือการงานศิลปะที่เป็นลักษณะแบบนั้นครับ
อื มครับผม โอ้สุดยอดครับชื่นชมครับอาจารย์ครับผม
ครับผมครับ
โธ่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 
อันนี้เป็นงานออเดอร์สมัยอยุพัทยาครับผมอันนี้เป็นงานออเดอร์มาเขียนไอ้ มู
อื
วัดแล้วเนี่ยเลยเอามาเขียนอยู่ในนี้แหละ
ม
คือเอาง่ายผมอยากให้เมืองเลยอ่ะพวกนี้เป็นหอศิลป์อ่ะ มันเป็นเวทีแสดงออกของคนอำเภอเมืองนะ
อืมครับ
วังกรุงศรีคามเขาก็มีแล้วนะครับเวลาถ้าได้ตรงนี้ยิ่งดีอ่ะผมว่าเพราะว่าเป็นการรวมกลุ่มของศิลปินเมืองเลยเนี่ย
ครับ อื ม
ดีก็ปล่อยให้พื้นที่ตรงนี้มันว่างซื่อๆอยู่นะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยต้อง ให้เครดิตของนายกท่านนายกอบจเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลสถานที่ตรงนี้อยู่
ครับ
ท่านอาจารย์วรพันธ์เนี่ยกับ พวกทีฝ่ายเนี่ยก็เคยแบบว่าไปประสานงานเรื่องพวกนี้ก็เลยได้มีเวทีตรงนี้แสดงออกแหละครับงานศิลปะ
อืมครับครับครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ